รถสินค้านะ เสียงประกาศบอกว่าจะเข้ามาจอดเทียบชานชาลาที่ 3 ที่เราเห็นนั้นน่าจะเป็นรถสินค้านะครับ ไม่ใช่รถขบวน 4240 อะไรนะฮะ มั่วจริงๆ แต่นี่คือขบวนสินค้าครับ สินค้าว่าซั่น <laughs> อุ้ย ขบวนสินค้านะฮะ กำลังเข้ามาครับ ว่าซั่น ว่าซั่น อ้าว จอดเทียบชานชาลาที่ 3 ครับ กำลังจะกลับนะฮะ ขบวนสินค้าผ่านไปแล้วที่รอ เราก็ได้ขบวนสินค้าอีกขบวนหนึ่งนะฮะ มา โอ้ กำไรครับ กำไรอันนี้ ทำไมต้องมาถ่ายขบวนสินค้า คือมันเป็นขบวนที่นานๆจะเจอนะครับ หายาก เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแหล่งที่เป็นขบวนสินค้าผ่านนะครับ เราอยู่ในโซนที่เป็นรถโดยสารซะทั้งหมดเลย การที่จะเจอรถสินค้านี่ก็จะเป็นที่น่าดีอกดีใจนะครับ สำหรับบางคนที่ไม่ค่อยได้เจอ ส่วนผมนี่เจอแต่รถโดยสารน่ะบ่อย นานๆจะเจอรถสินค้า นี่มาแล้วครับ Alsthom 4217 ลากสินค้ามาแล้วครับ โอ้ ตู้บิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้มทั้งนั้นเลย ตู้ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ มาจอดที่ชานชาลา 3 บางซื่อ จอดเทียบเฉยๆนี่แหละฮะ Alsthom เป็นคนทำขบวน นู่นครับ ลากไปแล้วนู่นแหละ ยาวนะ ยาว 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 น่าจะสุดชานชาลาเลยเหมือนกัน โอ้ลมแรงนะครับลมแรงขออภัย ตู้สุดท้ายครับตู้สุดท้าย แคร่สุดท้ายเป็นแคร่เปล่าๆนะครับ ขบวนนี้ไม่มีพอบอพอโอ้โห เบรกนี่กระชากหมดเลยฮะ ชุดนี้ไม่มีบพหต่อท้ายนะครับ จอดแล้วครับจอดนิ่งจอดนิ่งนิ่งจอดนิ่งนิ่งเรารอคันนี้ออกดีกว่า โอเคจอดแล้ว นี่คือขบวน726นะครับ ขบวนอะไรไม่รู้แต่726นั่นแหละได้ยินเขาวิทยุกัน <laughs> ก็จะออกแล้วนะเห็นบอกว่าถามเจ้าที่เดินผ่านเมื่อกี้ออกยังจะออกแล้วพยักหน้า น่าจะแป๊บๆนี่ก็ออกเลย เดี๋ยวไปรอด้านหน้าดีกว่า เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ต้นสถานีชุมทางบางซื่อ อันนี้มีดีเซลรางเข้ามา น่าจะเป็นขบวน 40 หรือเปล่า ส่วนรถสินค้านั้นถอดหัวออกแล้วครับ พร้อมสับเปลี่ยนหัว ชานชาลาที่2นะเข้าจอด หัวรถจักรสับเปลี่ยนนั้นก็พร้อมที่จะเข้ามาแล้วฮะ ขยับมาอีกมุมหนึ่ง ปวดฉี่เหลือเกิน นี่บริเวณชานชาลา สถานีบางซื่อนะ ผู้โดยสารก็เริ่มบางตาแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ 21:31 น.ชานชาลาที่ 4 มีหัวรถจักรเปล่านะครับวิ่งเข้ามา Alsthom 4217 ครับ ลากรถสินค้ามาเมื่อครู่ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านพักผ่อนครับ เข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อไป ดีเซลรางพร้อมจะออกแล้วครับ ไม่รู้ขบวนอะไรนะผมก็ไม่มั่นใจว่า ใช่ 40 หรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะครับ อ๋อ สวนสนปฏิพัฒน์ <laughs> มาเอาซะป่านนี้ ขบวนท่องเที่ยวนะครับแล้วนี่ รถมาจากสวนสนปฏิพัฒน์นะครับท่องเที่ยว 911912 นะฮะ นี่มาแล้วครับ Alsthom 4147 ครับ พร้อมพ่วงแล้วก็พร้อมออกครับ กำลังพ่วงทำขบวนสินค้านะครับ726นะฟังวิทยุเขาเรียกกันนะว่า726ก็คงต้องใช่แน่เลย
แล้วเดี๋ยวรถหายนะ
Alsthom นะครับ พร้อมที่จะทำขบวนสินค้า วันนี้ได้สินค้า2ขบวนเลยนะ ขบวนนี้คือกำไรฮะขบวนแรกคือต้นทุนนะฮะ ขบวนแรกที่รอมา พอเข้ามาปุ๊บคันนี้ก็เข้ามาต่อเลยก็ถือว่าเป็น กำไร แบตเตอรี่หมดนะครับเมื่อคู่ หมดมานี่หมดไป3ก้อนแล้วครับ เปลี่ยนทันนะเกือบไม่ทันเมื่อกี้ตกใจกลัวรถออกก่อนด้วยโอ้ เวลาเร่งด่วนแล้วมาหมดเหลือเกินกลัวรถออกไปก่อน ดีนะเปลี่ยนแบตทัน ตอนนี้รถก็รอออกนะครับเขาคุยกันอยู่อะไรไม่รู้ น่าจะได้เวลาแล้วครับ พอสมควรแก่เวลา บรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ 21:37 น.ไม่ค่ำคืนเท่าไหร่ โอ้เย่ พร้อมออกแล้วครับ มาแล้ว โอ้ลากแรงมากครับ Alsthom 4147ครับใหม่เอี่ยมเลยสีใหม่ รถใหม่ โย่ โอ้นี่ก็ลากแรงนะครับ ไม่เบาเลย กำลังลากเหลือๆเลยนะ ตู้สุดท้าย พร้อมแคร่สุดท้าย มุ่งหน้าสะพานดำนะฮะ สำหรับวันนี้ วันนี้ก็จบจริงๆนะครับคลิปนี้ <laughs> Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับในยามค่ำคืนวันอาทิตย์ที่3กรกฎาคม 2565 ใครที่สัญญาอะไรไว้ตั้งต้นปีนะว่าจะลดน้ำหนักจะโน่นจะนี่นะทำหรือยังนี่ครึ่งปีมาแล้วผมนั้นยังไม่ทำสักอย่าง <laughs> ก็จบกันไปนะครับคลิปนี้ขบวนสินค้า2ขบวนสุดท้ายถือว่าเป็นกำไรนะครับ รับชมคลิปให้สนุกสนานแล้วก็ เบิกบานสำราญใจ ที่นี่สถานีกลางบางซื่อและก็ชุมทางบางซื่อสถานีบางซื่อ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงานจากที่นี่แล้วครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง กล่าวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะฮะหากทำให้ท่านใดขุ่นข้องหมองใจ การใดก็ขออภัยมิได้มีเจตนาล่วงเกินท่านใด ถ่ายติดท่านใดก็ไม่ได้ล่วงเกินใครเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ